ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 6 เรื่องพายุโซนร้อนกำลังแรงโกนเซิน เมื่อเวลา 22 นาฬิกาของวันนี้ พายุโซนร้อนกำลังแรงโกนเซิน บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 15.7 องศาเหนือ ลองจิจูด 111.2 องศาตะวันออก กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วลมประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นและเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามทางตอนกลาง ทางตอนเหนือของเมืองดานัง ประมาณวันที่ 13 กันยายน ในขณะที่มีร่องมรสุมพัดผ่านบริเวณภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ลักษณะเช่นนี้จึงส่งผลทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย บริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และปริมาณฝนตกสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ อนึ่ง มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทยจะมีกำลังแรง โดยทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร และอ่าวไทยทางตอนบน คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง โดยหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง และเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามัน และอ่าวไทยทางตอนบน ควรงดออกจากฝั่ง จนถึงวันที่ 14 กันยายน จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆ จากทางราชการ รวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยา มาประกาศแจ้งเตือน ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ